มาดูกันดีกว่านะครับตัวอย่างใหม่นะครับของ One Piece Live Action นะครับเวอร์ชันคนแสดงตัวอย่างที่ 2 บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้จัดเต็มนะครับยิ่งกว่าเวอร์ชันก่อนซะอีก สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ One Piece ทั้งหลายเลยนะครับก็วันนี้นะครับมีการปล่อยตัวอย่างใหม่มาของ One Piece Live Action นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่มีคนเกริ่นๆมาว่าโอ้ยมันโคตรดีเลย ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวอย่างใหม่นะครับของ One Piece Live Action นั้นจะเทพสมการรอคอยหรือเปล่า ก็เริ่มมานะครับแหมเราจะเห็นมือดำๆนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าถูกจับอยู่ใช่ไหมอันนี้เดาไม่ยากนะครับก็คือเป็นมือของชายผู้เป็นราชาโจรสลัดอย่างโรเจอร์นั่นเอง มือพี่แกก็ดำพอควรเลยนะเนี่ยกำลังขึ้นไปนะครับที่แท่นประหารนะครับที่โรกทาวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นฉากในตอนแรกๆเลยของวันพีซนะครับก็คือถ้าคุณดู live action ปั๊บก็น่าจะมานะครับในช่วงแรก ๆ เลย แล้วก็จะมีฉากใช่ไหมที่แบบเดินขึ้นหอคอยนะครับเพื่อไปถูกประหารนะอันนี้ผมชอบนะ ผมว่ามันสวยดีนะครับแล้วก็มันดูไม่ญี่ปุ่นเกินไปด้วยนะครับ feel แบบอยู่สเปนเลยนะครับแต่ตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็คืออยู่โรกทาวนะครับผมว่าพอเป็นแบบเวอร์ชัน live action มันก็จะดีอย่างนี้แหละมันจะมีงานภาพนะครับที่เราได้เห็นนะครับแบบสมจริงมาที่ภาพต่อไปนะครับโอ้โห โอ้ยเห็นหน้าโรเจอร์ผมพูดตรงๆเลยนะ ทรงมันไม่ได้เลยว่ะคนอื่นอาจจะชอบก็ได้แต่สำหรับผมนะผมว่าทรงมันดูแบบดูไม่ใช่มึงเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีซอ่ะไม่ได้แบบทรงเป็นราชาโจรสลัดเลย คือทรงไม่ได้เลยนะโรเจอร์นะครับแหมก็แต่ก็ถ้าใครแบบคิดว่าชอบหรือคิดว่าดีก็คอมเมนต์มานะสำหรับผมนะครับผมไม่ค่อยโอเท่าไหร่ว่ะกับโรเจอร์นะครับในลุคนี้ฉากต่อไปโอ้โหฉากนี้คือหล่อเลย อันนี้โอเคเลยนะครับสำหรับโซโลนะครับคือพี่แกออกมาแต่ละฉากเนี่ยหล่อทั้งนั้นเลย ผมว่านะครับทางผู้ทำเนี่ยเขาตั้งใจนะให้แบบว่ามีมุมซีนเท่ๆของโซโลนะครับแบบเยอะๆเลยนะครับพอรู้อยู่แล้วไงว่าตัวละครตัวนี้เป็นจุดขายเรื่องความเท่ แล้วก็ฉากต่อไปนะครับอ๋อเป็นนามิโออันนี้สวยเลยนะครับอันนี้ผมชอบนะดูแบบ ถึงแม้มันจะดูลุคอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยเหมือนกับนามิแบบที่เราเห็นในการ์ตูนก็ตามทีเถอะแต่มันก็เป็นความสวยและกันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับผมชอบนะ อาจจะเป็นเพราะว่าถูกสไตล์แล้วกันนะครับกับผู้หญิงฝรั่งสไตล์แบบนี้นะครับมันก็ดูแก่นเฟี้ยวดีตามสไตล์ที่เขาตีความนะครับในเวอร์ชันนะครับคนแสดง แล้วก็มาต่อที่ต่อไปนะครับเป็นฉากของอูซบนะครับแหมยิ่งดูยิ่งเหมือนนะอูซบนะครับถ้าเราตัดไอ้เรื่องจมูกไปเนี่ยอย่างอื่นนั้นนะครับค่อนข้างเข้าเลยนะสำหรับอูซบนะครับถือว่าแบบ cast มาได้ดีเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ที่ฉากต่อไปนะครับ แกงซันจิเหลือเกินนะ จริงๆเนี่ยผมว่านะซันจิถ้าแบบเอาในเรื่องนะ ถึงแม้มันจะดูหื่นๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่าหน้ามันก็ไม่ได้ตลกขนาดนี้นะ ผมว่ามันดูแบบตั้งใจเกินไปหน่อยแบบให้ซันจิหน้าดูตลกตลกนะ แต่ต้องไปรอดูตัวเต็มของเรื่องอีกที เพราะว่าถ้าแบบบริบทโดยรวมนะครับที่เราดูเนี่ยมันอาจจะเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าแบบว่าหน้าแบบนี้ตลอดทั้งเรื่องก็ไม่ไหวนะ มันดูตลกเกินไปอ่ะหน้าของซันจิจริงๆ พี่แกทรงหล่อนะ แล้วก็ไปที่ฉากต่อไปนะครับโอ้โหฉากนี้นะคือฉากที่โรเจอร์ถูกประหารนะครับซึ่งถ้าตามมังงะเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นคนคนนี้นะ ซึ่งถ้าผมเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นปู่กราฟนั่นเองนะครับปู่กราฟมาดูเพื่อนของตัวเองอย่างโรเจอร์กำลังถูกประหารนะครับผมว่าส่วนนี้ ถือว่าทางทีมงาน Netflix เนี่ยทำได้ดีนะก็คือเป็นการใส่ฉากนี้เข้ามาเลยว่ากราฟนั้นอยู่ในวันที่โรเจอร์ถูกประหารนะครับเพราะตามหลักจริงๆผมว่ากราฟมันก็ควรที่จะต้องอยู่วันนั้นนะเพราะยังไงก็แล้วแต่ในยุคสมัยนั้นเนี่ยกราฟมันก็โหดสุดใช่ไหมมันก็ควรจะต้องคุมนะครับคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโรเจอร์อยู่แล้วนะครับจึงทำให้เป็นการใส่เพิ่มเข้ามานะครับได้แบบเนียนเลยนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แล้วก็ที่ฉากต่อไปนะครับแหมเฮียโรเจอร์ของเราอีกแล้วนะครับฟันเนี่ยเหลืองเลยนะถ้าดูมุมเนี่ยผมว่าเริ่มโอเคแล้วมุมเนี่ยมันดูเหมือนก็เป็นแบบว่าพวกแจ็คสเปโร่นะครับดูเป็นโจรสลัดดูเถื่อนนี่ถ้ามุมนี้ผมโอเคนะแต่นะครับผมพูดตรงๆนะมันก็ถ้าภาพรวมมันตรงตามที่ผมคิดจินตนาการหรือเปล่านะครับมันควรจะเท่กว่านี้ไงสำหรับโรเจอร์แต่ก็โอเคนะครับถ้ามองในมุมมองนะครับของการเป็นโจรสลัดแบบ real ๆนะครับมันก็เข้าอยู่นะสำหรับโรเจอร์แล้วก็ไปที่ฉากต่อไปเป็นพี่ฟี่ของเรานะครับกำลังคุยนะครับกับไอ้นกนะครับที่มาส่งจดหมายนะครับก็คือมีการชวนแหละครับว่ามาอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับก็ feeling ตามสไตล์ลูฟี่นะแล้วก็ฉากต่อไปนะครับเป็นถังนะครับซึ่งแน่นอนไอ้ถังนี้เนี่ยมันลอยอยู่กลางทะเลนะครับก็เป็นฉากเปิดตัวลูฟี่แรกๆด้วยเช่นกันคือตอนที่พี่แกนั้นลอยมากับน้ำนั่นเองนะครับก็ฉากนี้ก็เป็นฉากในตำนานนะครับอย่างภาพต่อไปก็จะเป็นเรือของอัลบิด้านะครับกำลังเจอนะครับกับกลุ่มโจรสลัดคนอื่นอยู่นะครับแล้วก็มีอัลบิด้าด้วยซึ่งส่วนตัวผมนะผมว่าอัลบิด้าเวอร์ชันเนี่ยมันสวยนะครับกว่าอัลบิด้านะครับในเวอร์ชันมังงะนะในมังงะมันดูเป็นยายป้าเลยอันนี้เนี่ยเหมือนแบบผู้หญิงอ้วนเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้มีอายุเยอะแยะมากมายอะไรนะครับก็ถือว่าปรับมาก็โอเคอาจจะไม่ได้ตรงตามต้นฉบับมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลกว่ามากมายอะไรนะครับก็โอเครับได้อยู่แล้วก็ฉากต่อไปนะครับอันนี้เป็นควันพวยพุ่งออกมาถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นกระสุนปืนของบากี้นะครับเพราะมันจะมีฉากตัดไปนะครับที่ฝั่งของบากี้ด้วยเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็นฉากในตำนานเลยครับฉากที่ลูฟี่นั้นก็คือวาดธงนะครับของกลุ่มโจรสลัดของตนเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าพี่แกก็วาดได้เหี้ยมจริงๆนั่นแหละแล้วก็จะมีนามิลุคแว่นนะครับแต่ผมว่าลุคนี้มันดูป้าเกินไปหรือเปล่าวะมันดูแบบโคตรป้าเลยนะครับแล้วก็ไปที่ฉากต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นฉากที่มีทั้งหมด4คนนะครับอุซปไปไหนวะเพราะว่ามันมีซันจิแล้วใช่ไหมอุซปมันต้องมีแต่ก็ถือว่าเป็นฉากที่เท่นะสำหรับผมนะครับดูเป็นพวกพ้องกันดีดู feeling แบบแบบว่าเราต้องไปเดินทางไปด้วยกันนะครับดูหน้าโซโลอย่างงี้ดูหน้าซันจิเนี่ยนี่ไงผมว่าหน้าทรงเนี่ยมันหล่อเว้ยซันจินะครับแต่แบบที่เราเห็นก่อนเนี่ยเขาพยายามยัดเยียดละกันนะครับให้แบบว่าซันจิดูหน้าหื่นๆซึ่งอันนี้ผมว่าดีเลยสำหรับซันจินะครับนามิก็สวยด้วยนะแล้วก็ภาพต่อไปนะครับฉากนี้เนี่ยก็คือเป็นฉากพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับการเข้าแกนไลน์นะแล้วก็จะมีนะครับกำลังขึ้นเนินขึ้นอะไรใช่ไหมซึ่งอันนี้ให้ผมเดานะครับกำลังขึ้น Reverse Mountain นั่นแหละก็คือกลุ่มหมวกฟางนั้นกำลังนะครับเข้าสู่แกนไลน์กันแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆนะครับของไอซีซั่นนี้แล้วก็ฉากต่อไปนะครับอันนี้เดาไม่ยากนะครับข้างหลังนี่ก็คือกัปตันคุโระนั่นเองนะครับแหมจำง่ายๆเลยนะครับกับอาวุธคู่กายของเขานะครับปัจจุบันนี้ผมยังเสียดายอยู่นะตัวละครตัวนี้นะครับคือหายไปเลยไม่มีการเกริ่นถึงพูดถึงเลยนะครับในปัจจุบันนี้แล้วก็ฉากต่อไปนะครับเป็นโซโลนั่งอยู่ในร้านนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นภัตตาคารบาลาติเอหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะในเวอร์ชันคนแสดง แล้วก็ฉากต่อไปเป็นบากี้นะครับหรือว่าจะเป็นฉากตอนบากี้แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นคนละฉากกันแค่ตัดมาเฉยๆก็เป็นบากี้นะครับมุมนี้ผมว่าบากี้ดูดีกว่าตัวอย่างแรกนะดูแบบเป็นบากี้ที่เราเคยเห็นนะครับว่ามันต้องทรง feel แบบนี้นี่แหละไม่ได้ดูเท่มากมายอะไรนะครับออกแนวสายฮาแล้วก็ไปที่ฉากต่อไปอุ้ย เอ้ยฉากนี้ผมชอบนะคือเป็นบากี้ใช้ผลแยกส่วนของตนเองใช่ไหม ผมดูเนี่ยค่อนข้าง smooth เลยซึ่งตอนแรกก็แอบกลัวนะโอ้โหบากี้เนี่ยแม่งแยกส่วนเนี่ยถ้าแบบทำจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ย CG ลอยแน่นอนน่าจะเป็นฉากที่ทำยากแต่พอเอาจริงๆแล้วถือว่าทีมงานเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะกับการที่ให้บากี้แยกส่วนนะครับคือดูแบบว่าผิวเผินเลยเนี่ยเหมือนกับพี่แกแยกได้จริงๆนะไม่ได้ใช้ CG เลยนะครับถือว่าฉากนี้ผมชอบเลยทำมาได้ดีมากๆแล้วก็ต่อที่ฉากต่อไปนะครับเป็นเรือของพลเรือโทกราฟแล้วก็ยิงกระสุนมานะครับก็ไม่รู้นะยิงไปหาใครนะครับเพราะฉากนี้เนี่ยถ้าตามเนื้อเรื่องมังงะเนี่ยมันต้องไม่มีนะแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันตัดเป็นการย้อนอดีตหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูกันอีกทีแล้วก็มีฉากในนี้บอกว่าลูฟี่พวกมันตามล่านายอยู่อันนี้เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นฉากตัดหลอกก็ได้นะจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่กราฟก็ได้ที่ล่านะครับแล้วก็ฉากต่อไปเป็นซันจิกำลังเตะใครอันนี้ไม่รู้นะถ้าเป็นในภัตตาคารบาลาติเอเนี่ยก็อาจจะไปสู้นะครับกับดอนคิกหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่ฉากต่อไปนะครับไอฉากเนี่ยผมรู้สึกได้เลยนะว่าออกแนวลอยๆนะครับก็คือโอเคมันไม่ได้ใช้ CG หรอกมันใช้สลิงในการขึ้นในการต่อสู้ซึ่งแต่ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ แบบ มันดูตลกอะท่าเนี่ยวิ่งไต่หินนะครับแล้วก็ฟันศัตรูนะครับมันดูแบบการ์ตูนไปหน่อยแต่มันก็คือการ์ตูนนั่นแหละนะแต่สำหรับผมผมว่าน่าจะดีไซน์ฉากได้ดีกว่านี้หรือแม้กระทั่งข้างหลังเห็นไหมน่าจะเป็นซันจิปะ เป็นใช่เนี่ยซันจิมาแล้วก็เตะคนใช่ไหมไอฉากนี้ก็ดูลอยๆนะครับเหมือนกับว่าดูรู้เลยมึงสลิงมาเลยนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะมันก็ทำได้ประมาณนี้แหละแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับต้องไปดูภาพรวมอีกทีผมต้องพูดก่อนนะว่าเวลาฉากต่อสู้เนี่ยดูเป็นฉากเป็นช็อตๆเนี่ยอาจจะตัดสินใจไม่ได้แต่ถ้าไปดูภาพรวมอีกทีเนี่ยอาจจะดีก็ได้แล้วก็ไปที่ฉากต่อไปนะครับ เป็นฉากนามินะครับใครบอกนามิไม่ลือนะครับใครบอกว่านามิเนี่ยหนุ่มนมไม่ใหญ่นะครับฉากนี้ผมว่า ก็ถือว่าจะเต็มอยู่นะน่าจะใส่ฟองน้ำเยอะแหละ <laughs> ไม่น่าใช่ของจริงหรอก <laughs> อ่ะแล้วก็ฉากต่อไปนะครับเป็นฉากประชุมกันของกลุ่มหมวกฟางนะครับแต่ผมไม่รู้นะประชุมกันเรื่องอะไรนะครับน่าจะเป็น ให้เดานะประชุมกันก่อนที่จะเข้าแกนไลน์หรือกำลังเข้าโลกทาวนะครับในช่วงนี้เห็นมันมีการกางแผนที่อะไรในการดูแล้วก็นี่เหมือนย้อนกลับมานะครับที่ภัตตาคารบาลาติเอ แม่ชอบชุดลูฟี่เหลือเกินแบบ feel แบบ feel เหมือนเด็กไปเที่ยวอ่ะไม่ได้แบบว่า feel แบบ <laughs> ชุดแบบน่ารักดีว่ะชุดลูฟี่ชุดนี้นะครับก็นี่น่าจะเป็นภัตตาคารบาลาติเอแล้วแหละ แล้วก็ฉากต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นหมู่บ้านของนามิแล้วนะครับจำง่ายๆเลยเนี่ยมันมีส้มเยอะอย่างเงี้ยหมู่บ้านนามิแน่นอนนะครับซันจิ <laughs> เดินแบบเดินตึงเลยเดินตึงเลย แล้วต่อไปนะครับเป็นนามินะครับ ฉากนี้ผมว่าอาจจะมีคนร้องไห้ก็ได้นะมาที่หลุมศพนะครับ เนี่ยก็เขียนอยู่เนี่ยคุณเบลเมลเนี่ยมาที่ฉากต่อไป แทบตกเก้าอี้เลยเฮ้ยนี่มันอารอนจริงเหรอเนี่ย เอ้ย ไม่เหมือนในการ์ตูนแต่เขาเข้าใจได้อันนี้ผมเข้าใจได้นะมันจะไปทำให้มันเหมือนก็คงจะยากนะมันก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันก็แอบแนวดูตลกไปนะสำหรับผมนะครับแต่ก็โอเคมันก็ได้เท่านี้จะทำยังไงวะมันก็ผมก็จริงๆตอนที่เขาบอกว่าจะมีอาลองผมก็ยังจินตนาการไม่ออกนะว่าจะเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นแง่ด้านพลังหรือว่าอะไรแต่พอแบบมาเต็มๆแล้ว ก็ประมาณเนี้ยอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะแล้วฉากต่อไปเป็นโซโลนอนอยู่นะครับน่าจะเป็นตอนที่เจ็บนะหลังจากที่สู้กับบากี้โอเคครับเป็นฉากต่อไปก็คือเป็นฉากหมู่บ้านนามินะครับยับแม่ยับนะครับก็ฝีมือใครละอาลองนั่นแหละครับก็คนเดียวเลยแล้วก็ฉากต่อไปเป็นฉากในตำนานลูฟี่นั้นนะครับให้หมวกฟางนะครับกับนามิไม่ได้ให้ดิเขาเรียกว่าฝากแล้วก็เดี๋ยวจะไปแก้แค้นให้นะครับโอ้โหฉากนี้ผมว่าน่าจะกินใจแฟนคลับวันพีซไม่น้อยเลยมองมุมนี้สวยนะถึงแม้จะเห็นแบบว่าแค่ตานะ ฉากต่อไปนะครับเป็นฉากตัดสินนะครับปะทะกับอาลองนะครับนี่แอบคล้ายๆตอนปะทะกับคอกโคไดเหมือนกันนะก็เป็นก็ได้สวยอยู่นะฉากนี้ผมว่าแสงมุมอะไรจัดได้ดีมากๆเลยทำได้ดีฉากนี้นี่ครับฉากนี้ก็คือต่อยนะครับเพื่อทำลายฐานทัพของอาลองฉากนี้ตำนานโอ้อีกแล้วกูปวดใจอีกแล้ว What the นี่มันแชงจริงเหรอเนี่ยโอ้ย เอ้ย ทำไมผิดจากที่ผมคาดไปเยอะหรือว่ามุมกล้องอะ ทำไมผมรู้สึก มันดูไม่เท่อะพูดตรงๆมันดูแบบไม่เท่อะดูแบบ เหมือนลุงคนนึงอะโอ้ยโอ้ยผมว่าลุคนี้ไม่ได้ว่ะแชงโอ้ย คนต่อไปโอ้มีฮอกอันนี้มีฮอกได้นะสำหรับผมถือว่าเท่เลยแหมมีใส่คอนแทคเลนส์ด้วยถือว่าเท่เลยนะครับทรงนงทรงหนวด ถึงแม้จะรู้แหละว่าปลอมนะครับแต่ก็คือโอ้ก็เท่เลยสำหรับผมถือว่าแค่ตรงนี้ผ่านเลยนะถือว่าดีเลย เอาฉากต่อไปโอ้ยเห็นพี่แชงแล้วกำลังช่วยลูฟี่นะครับ แล้วก็ตัดไปที่ฉากลูฟี่นะครับใช้หมัดยางยืดต่อยใส่อาลองนะครับอันนี้ผมว่า CG เนียนอีกแล้วนะสำหรับหมัดยางยืดอันนี้นะครับทำมาได้ดีเลยไม่น่าเกลียดเลยนะแล้วฉากนี้นะครับลูฟี่ยืดปากของตัวเองอันนี้ก็ถือว่าได้ดีไม่ลอยผมแอบกังวลเหมือนกันนะเพราะเวลาจริงมันจะลอยไหมว่าทำไมในตัวอย่างมันดูดีดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ยสำหรับผมโอเคเลยนะครับโอ้โห อันนี้ผมชอบ CG อันนี้แล้วก็ฉากต่อไปลูฟี่เตะอันนี้ก็ทำได้ดีอันนี้ก็ทำลาย ไอ้บ้านของอาลองนะครับไอ้ฐานของอาลองนะแล้วก็ฉากนี้ ฉากนี้นะครับเป็นฉากรวมตัวอันนี้ผมว่าเป็นฉากที่โคตรเท่เลยนะลูฟี่แบบหน้าจริงจังสุดๆเลยนะครับมีนามินะครับอันนี้ก็จะไปเจออาลองนะครับฉากนี้ไม่ยากนะครับมีโซโล มีซันจิอุซบครบ แล้วก็ฉากสุดท้ายไม่สุดท้ายเกือบสุดท้ายนะครับเป็นลูฟี่ว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดอันนี้ก็ มีทุกตอนจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับฟังจนเบื่อแน่นอนนะครับแล้วก็ฉากอันนี้จะเป็นฉากเหมือน end credit นะครับก็คือลูฟี่บ่นแหละครับว่าทำไมไม่มีค่าหัวของเขา แล้วก็เราจะได้เห็นนะครับเป็น Easter egg เล็กๆนะครับจะมีใบค่าหัวของเจ้าเบลามี่ด้วยนะครับที่ 55 ล้านเบรีนะครับหรือจะเป็น hint หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะมีภาคใหม่นะครับซีซั่นใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างใหม่นะครับของ One Piece เวอร์ชันคนแสดงนะครับเป็นตัวอย่างที่ 2 ซึ่งถือว่าปล่อยมาเยอะมากๆเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าสมการรอคอย ถ้าดูจากภาพรวมทั้งหมดผมโอเคเลยนะซีจง CG อะไรต่างๆนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับเรื่องตัวละครบางตัวนะครับอย่างแชงอะไรเงี้ยแต่ในท้ายสุดก็ต้องไปรอดูเต็มๆอีกทีนะครับอาจจะแบบว่าไม่หล่อบางมุมก็ได้จะมีบางมุมหล่อก็ได้ใครจะไปรู้นะครับวันนี้พยายามมองในแง่ดีที่สุดแล้วนะก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ